สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับผมก็จะแนะนำการแก้ปัญหาเครื่องปั่นเครื่องซักผ้านะครับ ที่มีคราบสกปรกนะครับ เวลาเราปั่นผ้านะครับ ซึ่งภายใต้ใบเครื่องปั่นของเราเนี่ยนะครับ มันสกปรกนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะแนะนำสำหรับท่านที่ถอดฝาตัวนี้ไม่ได้นะครับ ฝาใบพัดปั่นเครื่องซักผ้าของเรานะครับ ท่านที่ถอดออกมาไม่ได้นะครับ ให้ ใช้วิธีนี้เลยครับ ใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับราดลงไปเลยนะครับ ให้ทั่วใบนะครับ สำหรับท่านที่ถอดใบพัดไม่ได้นะครับ ให้ทำแบบนี้เลยครับราด น้ำยาลงไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะไม่มีลูกยางอะไรเลยนะครับ จะมีลูกยางอีกทีก็ตอนเราปล่อยน้ำออกนะครับ นี่นะครับก็ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกหินปูนนะครับ ที่อยู่ภายในนะครับ เราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้สัก 20-30 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยนำน้ำมาแล้วก็ใช้เครื่องปั่นปั่นนะครับ เราแช่เขาไว้ก่อน หลังจากเราแช่เขาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็นำน้ำมาใส่ นี่ครับใส่แค่พอท่วมใบพอแล้วเราก็ปั่นเลยครับ เราก็จะปั่นแบบนี้อีก15นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ15นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปล่อย น้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูที่น้ำทิ้งนะครับ แค่นี้พอแล้ว ชุบ เดี๋ยวมาดู นะครับว่าจะมีสิ่งสกปรกขนาดไหน นี่นะครับ คราบหินปูนนะครับ สิ่งสกปรกนะครับ ที่ติดอยู่ด้านในนะครับ หลุดออกมาเต็มเลยนะครับ อันนี้ส่วนน้อยนะครับที่คาอยู่ในตัวนี้น่าจะมีอีกเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ หลังจากปล่อยน้ำไปเรียบร้อยนะครับ เราก็มาทำความสะอาดเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับ ได้เหมือนใหม่เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ทดลองเอาไปทำตามกันดูนะครับคราบสิ่งสกปรกออกแน่นอนนะครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ